มีความฝันอยากเป็นนักดำน้ำเหมือนกันนะ
เนี่ย
แต่พอมาเจอที่เทควันโดแล้วเปลี่ยนใจทันทีเลย
<laughs> เปลี่ยนใจเลยแค่ไหน
ผมอยู่ไหม
ฮะ
ดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดู
ว่าไงลูก ได้ไหมครับ
ได้
น้ำมันเข้าไง
แล้วตัวนี้ท่าอย่างทุก
เป็นว่าไงนะ
เทออกก็ได้
คนเลย ไม่ว่าแข่งหรือเปล่า
ให้พ่อรัดให้แน่นขึ้นมาไหนเอาไหมทำให้แว่นมันแน่นขึ้นให้พ่อดึงให้ใหม่
หรือว่าเก่งแต่หนูว่าช้า โอ้
เอาถอดแว่นออกค่ะ
หนึ่งสอง
<laughs> แล้วดูหมวกดิ <laughs> ใส่เป็นหมวกไอ้นี่เลย กัปตันเลย <laughs> เดี๋ยวใส่หมวกใหม่ถอดไปเลยไม่ว่า เอากระโดดดีๆระวังลื่น <laughs> พี่มังกรชิลมากอ่ะ <laughs> พูดจริงวะเนี่ย
เออเอาลอยตัว ลอยตัวขาตรง
หนูขอ มาดาวแล้วค่อยมาเรื่อง
อ่าอ่า
ไม่งอขาดูอย่างนี้
พี่มังกรลอยตุ๊บป่องไปนู่นแล้ว
ไม่งอ เกร็งขาไว้เกร็งขา
อยากจะดำน้ำ ดูทำ <laughs> หน้าตีตูดจัง <laughs> ให้พ่อสอนเลย
เกร็งขาไว้ขาไม่งอ
ใส่แว่นใหม่ปะลูก
จับได้
ใส่แว่นกลับด้านดีกว่า เจอไหม อื้อหือดูดูทำ เธอเดี๋ยวชูชีพหลุด เอาโดดหนึ่ง สองสาม โอ้โหเต็มพุง
ไม่เจอจริงนะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมบางแสนวิลล่าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าวินได้เฉย
วิลล่าเฉยๆหรอ
วินได้เฉยๆก็ได้
ตอนนี้น้องไนท์เล่นน้ำอยู่อ้าวว่ายน้ำ
เอาตัวนี้ได้จ้าเลยดีกว่า
<laughs> อะไรค่ะ จะไปยากที่ไหนล่ะลูก อ้าวพี่นายโดดเลยหนึ่งสองดูทำท่าลง
อยากจะแบบความพี่นายอ่ะ
ไหนไหน ไหนกระโดดแบบเอาขาจุ่มลงไปอย่าเอาท้องลง จะได้ไม่จุกค่ะเดี๋ยวอ้วก
ตัวอ๋อแล้วก็กระโดดลง
เอ อโอเคไหมคะ ดีไหมคะแบบนี้ ดีมาก
ปวด
ตกลงแว่นน้องมีใครเจอยังน่ะ อ่ะกระโดดพร้อมกันมาหนึ่งสอง ดูพี่นายกระโดดท่าน่าเกลียดจัง ให้พี่นายหาแว่นให้น้องวันนี้จะได้ไหมเนาะ
เจอ แต่ยิงไปละ
ฮะ
หนูพยายามสุดแล้วทำไม่ได้
ไม่
เจอ
อยู่ไหนอะ
ครับ
เจอแล้วเหรอ
ขอโอกาสอีกรอบ
โอกาสอีกรอบอะ คุณได้รับโอกาสนั้นเดี๋ยวนี้ ไหนอะ แสดงว่าเห็นตั้งแต่เมื่อกี้ใช่ป่ะ
หนูใช้ตีนเขี่ยไหม
โอ้โห อันนี้โป้งนิ้วชี้หนีบ
ไม่ใช่ นี่นางกันก้อย
อีกห้านาทีนะลูกขึ้น โอเคไหมนาย
แม่โยนลิ้นอย่าขาย แม่โยนลิ้นอย่าขาย
ฮะ
โยนลิ้นอย่า เออโยนลิ้นอย่าขาย
แน่ใจ
แม่ใจเจอแน่
ไปสิ ลอยนะเอาจะจมแล้ว ถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ อาโดด หนึ่งสอง
เดี๋ยว
สาม อาโดดสิ
เดี๋ยวจะ
ฮะเอาค่ะเอาค่ะอ่ะหนึ่งสอง เฮ้ยกลัวโดดไม่พ้นปูน นายโชว์พ่อนู่นขอบสระนู้นไปขอบสระนู้น
พี่จะตายพี่จะตายหรือ
พี่สไตล์ก็ได้
ง่ายกันเชียร์ง่ายกว่า
ไป อย่าบอกนะพอแค่นี้
เอาสี่มือสองมือ
เริ่มเริ่มเริ่ม
เอ้ยเอาสี่มือสองมือ
แล้วแต่ลูกเลยรู้อยากว่ายท่าไหน
ไม่เอาสี่มือ
เอาสองมือนี่แหละเอาคนปกติเลย
โอ้ยกวนมืออะไรสองมือง่ายกว่าสี่มือ อันนั้นว่าน้ำน้ำหนูเหรอ
ใช่ค่ะ ระวังลื่นนะคะ
งั้นไม่ใส่แว่นน้ำน้ำแล้ว
เดี๋ยวแม่ใจขึ้นแล้วนะ อ่าไม่ใส่ก็ไม่ใส่ค่ะ
เอาสองมือได้ไหม
อ่ะสักทีเริ่มสักที อืมมาใหญ่เลย แล้ว
ขออยากเกิดเป็นแว่นไหน
หลุดอีกแล้ว วางไว้นั่นแหละลูกวางไว้ก่อน เอาว่ายเริ่มสักที โอ้โห ดูนั่น <laughs> สบายแท้ละหือ
ไหน
เอาไหนว่ายไปทางนู้นว่ายไปหาพี่มังกรก่อนพี่นายจะว่ายน้ำค่ะ อ่าไปไปว่ายไปตรงนู้นเลย นายหนูก็ว่ายเฉียงไปนู่นดิว่ายไปทางนู้นก็ได้ ว่ายไปมุมทางนู้นไม่ต้องชนน้องไงลูก ลึกมากเลย ใช่ หนึ่ง สอง สาม
พ่อไม่เห็น
สอนเขาก็สอน
พ่อไม่เห็นพลิกหน้า
มันสั้นไงนะ ไม่มี
แม่แม่อย่าหลอกหนู
หนูว่าหลอกตัวเอง ไม่มีใครหลอกหนูเลยค่ะ เริ่มยัง หนึ่ง สอง สามไป ไหนอย่าเพิ่งไปให้พี่นายไปก่อน เป็นไรลูก เป็นไรคะ
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้แล้วให้พ่อใส่ให้ปะ เดินไปหาพ่อ
หน่อย
ทำไม <laughs> หาอากาศไง อาหาอากาศ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะ